ยินดีแม่ดีเด่นแห่งชาติ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ภาค หก ร่วมกับสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาตินครสวรรค์ แสดงความยินดีกับผู้ทรงเกียรติปี หกแปด วันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ภัตตาคารเล่งหงนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครสวรรค์ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติ แม่ดีเด่นแห่งชาติ สตรีไทยดีเด่น พ่อตัวอย่างแห่งชาติอาสาสมัครดีเด่น นางสาวไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และลูกที่มีความกตัญญูกตเวทีอย่างสูงต่อแม่ จัดโดยสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ ภาค หก คุณอรชุนเหลืองวิเศษ การร่วมกับสมาคมแม่ดีเด่นแห่งชาติประจำจังหวัดนครสวรรค์ คุณบุปผาศรีปัสสา มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากประกอบด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ ปลัดจังหวัดนครสวรรค์หัวหน้าส่วนราชการคณะกรรมการบริหารเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ คณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนจังหวัดนครสวรรค์ ชมรมองค์กรหน่วยงานต่างๆ และผู้เกียรติ